สวัสดีครับ พบกับบอลเต็งสเต็ป3ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับทีเด็ดบอลวันนี้ที่หยิบยกมาก็มีคู่ของคลับบูสพบกับอาตาลันตานะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ของเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับและก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการอยากร่วมสนุกกับลาลิก้าเบ็ดนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามผ่านลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้กันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เป็นคู่ของคลับบูสพบกับอาตาลันตานะครับคู่นี้ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะครับโดยผลงานของคลับบูสนะครับรวมทุกรายการแล้วนะครับ5เกมหลังเนี่ยก็คว้าชัยได้เพียง 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นะครับเกมล่าสุดเอาชนะอุสเวลี่ฮิลเวนนะครับด้วยสกอร์ 1-0 นะครับแล้วก็ไปเสมอกับลาซิ่งเก้งด้วยสกอร์ 1-1 นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมรุกของคลับบูสนะครับเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยสามารถผลิตสกอร์มากสุดเนี่ยนะครับได้เพียงเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตานะครับ5เกมหลังรวมทุกรายการแล้วคว้าชัยไป2นะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปแค่เพียง1นะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะเวโรนาได้ถึง 5-0 เลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้กับโบลญา 1-0 นะครับแล้วก็มีเกมที่เสมอกับโตริโน่ 1-1 นะครับวันนี้เนี่ย ราคาเป็นทางด้านของอาตาลันตานะครับที่เปิดมาต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะครับแต่ขณะนี้ได้มีการไหลลดมาเหลือเพียงราคาปปเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่าถ้าเทียบจากศักยภาพนะครับแล้วก็ชื่อชั้นแล้วเนี่ยนะครับทางด้านของอาตาลันตาเนี่ยดูดีกว่าเป็นมากโขนะครับแถมเกมล่าสุดเนี่ยอาตาลันตาทำผลงานได้ดีนะครับด้วยการถล่มทีมเจ้าบ้านได้ถึง 5-0 นะครับหรือว่าถล่มเวโรนา 5-0 นะครับวันนี้ป๋าต้นมองว่าราคาค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่าอาตาลันตาอย่างน้อยถ้าจะต่อขับบูสเนี่ยนะครับป๋าต้นว่าตอนนี้เนี่ยต้องต่อ 1 ลูกขึ้นไปแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับกับต่อเพียงปปมันง่ายจนเกินไปนะครับผู้ชมครับ จัดไปแค่เพียง 1 เม็ดนะครับหรือว่าชนะ 1 เม็ดก็กินเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับป๋าต้นมองว่าขับบูสเล่นในบ้านนะครับก็ไม่น่าจะแพ้กับอันต้าเป็นอย่างน้อยนะครับก็น่าจะมีการแชร์คะแนนกันอะไรก็เป็นไปได้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ป๋าต้นขอเลือกอยู่รองไปที่ขับบูสนะครับถ้าเกิดว่าอันต้าเปิดมาต่อแพงกว่านี้เนี่ยป๋าต้นจะเลือกอยู่ต่อนะครับแต่วันนี้ต่อน้อยจนเกินไปนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ วิเคราะห์ต่อที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็เป็นคู่ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับตัวผลงานการพบเจอมาในเกมล่าสุดคู่นี้ก็จบด้วยการเจ๊าด้วยสกอร์ 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นเวสต์บรอมวิชเป็นฝ่ายเอาชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในบ้านด้วยสกอร์ 4-1 นะครับแล้วก็มีเกมที่แบล็กเบิร์นเอาชนะเวสต์บรอมวิชในบ้านของตัวเองนะครับด้วยสกอร์ 2-1 เช่นกัน นะครับก็ถือว่า มีการสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับสูสีดูดีกินกันไม่ค่อยลงนะครับเพราะตลอดการพบเจอมาทั้งหมด10เกมหลังเนี่ยนะครับก็ต่างฝ่ายต่างคว้าชนะไปทีมละ3นะครับแล้วก็มีการเสมอถึง4ครั้ง นะครับโดยผลงานของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ5เกมหลัง นะครับก็คว้าชัยได้ทั้งหมด2เกมนะครับมีเสมอ1เกมและแพ้ไป2นะครับเกมล่าสุดเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นไปแพ้กับ พีมัสอาไก 2-1 นะครับแล้วก็มีเกมที่เอาชนะพอร์ตมัธนะครับด้วยสกอร์ 5-1 2 เกมหลังที่เวสต์บรอมวิชนะครับได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะมาได้ทั้ง2เกมติดนะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบอร์โลเวอร์นะครับ5เกมหลังรวมด้วยกันเนี่ยนะครับคว้าชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมล่าสุดนะครับแพ้กับวูฟแฮมป์ตันในศึก FA ครับด้วยสกอร์ 0-2 นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-1 นะครับแล้วก็เกมเยือนที่ไปเยือนบริสตอลซิตี้ก็แพ้ 2-1 เช่นกันนะครับซึ่งเกมเยือนของแบ็กเบอร์โลเวอร์นะครับในตลอด2เกมหลังที่ไปเยือนเนี่ยยังไม่สามารถคว้าชัยได้เลยนะครับวันนี้ราคาเป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับที่เปิดมาต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับขณะนี้ได้มีการไหลลดมาเหลือราคาครึ่งลูกนะครับก็ถือว่าไม่แปลกที่เวสต์บรอมวิชเนี่ยจะต่อนะครับเพราะว่าถ้าเทียบจากผลงานณชั่วโมงนี้นะครับทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเหนือกว่านะครับแล้วก็ถ้ามองในเรื่องของเรทราคาค่าน้ำนะครับที่ได้มีการไหลลงมานะครับวันนี้เวสต์บรอมวิชค่อนข้างน่าเชียร์เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วราคานะครับครึ่งลูกนะครับ ค่าน้ำที่ทีมต่อมักจะเข้าวินนะครับมักจะให้มาระหว่าง 0.82 นะครับถึง 0.90 นะครับตรงนี้ถ้าเขียนไม่รู้เรื่องไงต้องขอกราบขอไว้นะครับแต่ถ้าฟังเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้เรื่องนะครับเพราะป่าต้นพูดไปและเขียนไปนะครับเน้นเร็วแล้วเป็นเมาส์มันเขียนไม่ค่อยถนัด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เวสต์บรอมวิชแข็งแกร่งในบ้านนะครับ2เกมหลังที่พวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยไม่มีแพ้นะครับแล้วก็ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับแถมวันนี้ค่าน้ำก็เป็นใจอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้จึงไม่มีเหตุผลใดที่ต้องเชียร์แบ็กเบอร์โลเวอร์นะครับป่าต้นขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นคู่ของเอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลนะครับโดยผลงานการพบเจอมาในเกมล่าสุดเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันที่คว้าชัยจากลิเวอร์พูลนะครับด้วยสกอร์ 2-0 นะครับแต่เมื่อปี 2023 เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะเอเวอร์ตัน 2-0 เช่นกัน นะครับโดย 3 เกมหลังหรือว่า 5 เกมหลังที่พบเจอมาคู่นี้ผลิตสกอร์ต่ำทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสไม่ใช่น้อยนะครับที่วันนี้จะจบต่ำเช่นกันนะครับโดยเอเวอร์ตันนะครับผลงาน 5 เกมหลังรวมถ้วยการนะครับก็คว้าชัยได้ 3 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมในศึก FA คัพเนี่ยไปพ่ายกับบอร์นมัธ 0-2 นะครับแต่ในศึกพรีเมียร์ลีกในเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึง 4-0 เลยทีเดียวนะครับอ๋อ นะครับป๋าต้นเพิ่งรู้ตัวว่าปากกาเส้นใหญ่ไปหน่อยนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับ5เกมหลังรวมด้วยกันนะครับก็คว้าชัยไป 3 แล้วก็แพ้ 2 เช่นกันนะครับล่าสุดใน FA Cup เนี่ยไปแพ้กับ พีมัตอาไกนะครับด้วยสกอร์ 1-0 นะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะเป็นแค่เพียง FA Cup นะครับซึ่งลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ตกรอบ FA Cup ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในศึกคาราบาวคัพนะครับก็เป็นเกมที่ถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ถึง 4-0 นะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดก็บุกถล่มบอร์นมัธ 2-0 นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยวันนี้นะครับราคาเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลที่เปิดมาต่อในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ถือว่าไม่แปลกเพราะว่าถ้าเทียบกันที่อันดับในตารางนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็เหนือกว่านะครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงนะครับแต่มองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับค่อนข้างแข็งในบ้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ถ้ามองจากเรทราคานะครับที่ ลิเวอร์พูลเปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งและค่าน้ำจ่ายล้นๆอยู่ที่ 1.01 แบบนี้นะครับคาดว่าถ้าลิเวอร์พูลจะชนะนะครับก็จะชนะไม่ขาดนะครับน่าจะชนะแค่เพียงเฉือนๆนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันนะครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งแถมค่าน้ำในเรทราคานะครับก็มีการไหลลงมาแบบนี้นะครับจ่ายอยู่เพียง 0.91 นะครับมองว่าเอเวอร์ตันจะไม่แพ้ในบ้านครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ป๋าต้นขอเลือกอยู่รองของตัวไปที่เอเวอร์ตันนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของคลับบูสเจอกับอาตาลันต้านะครับคู่นี้มองว่าราคาแปลกนะครับอาตาลันต้าต่อน้อยจนเกินไปจึงขอเลือกอยู่รองประคองตัวไปที่คลับบูสนะครับคู่2คู่ของเวสต์บอมวิชอันเบียนเจอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับคู่นี้เรทราคานะครับครึ่งลูกนะครับขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เวสต์บอมวิชอันเบียนนะครับส่วนคู่3คู่สุดท้ายคู่ของเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับมองว่าลิเวอร์พูลจะชนะไม่ขาดนะครับจึงขอเลือกอยู่รองไปที่เอเวอร์ตันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทัศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ